มาพบกับลำโพง BOM93 นะครับจาก D-Power นะครับผม เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับว่าลำโพง BOM93 มีอะไรดีบ้างนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกเลยครับ เป็นรุ่นที่มีกำลังขับอยู่ที่ 80 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับดอกลำโพงนะครับ 5 นิ้วจำนวน 2 ตัวนะครับ 1 และก็ 2 นะครับผม รองรับในการเชื่อมต่อระบบบลูทูธนะครับ สามารถทำการเชื่อมต่อ ฟังก์ชัน TWS นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดเรามีลำโพง 2 ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เราสามารถทำการเชื่อมต่อระบบแบบ True Wireless ได้ ก็จะดังทีเดียวพร้อมกัน 2 ตัวพร้อมกันเลยครับ สามารถกด Record นะครับในการบันทึกเสียงไมโครโฟนที่เราสามารถพูดได้ รองรับในการเชื่อมต่อนะครับของตัว USB TF Gas AUX นะครับ ตัว AUX นะครับเราใช้ตัวปลั๊กนะครับอยู่ที่ 3.5 มิลนะครับ รองรับในเรื่องของวิทยุ FM นะครับผม ด้านหน้านะครับมีหลอดไฟ RGB นะครับเต็มแผงนะครับ สามารถนะครับเปลี่ยนในเรื่องของตัวหลอดไฟ RGB เนี่ยได้ทั้งหมด 5 เฉดสีนะครับผม หน้าจอนะครับเป็นระบบการ รายงานแบบ LED นะครับ แบตเตอรี่มาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ 3.7 โวลต์นะครับ อยู่ที่ 3,000 มิลลิแอมป์สามารถฟังเพลงต่อเนื่องนะครับ ได้อยู่ที่ 2-6 ชั่วโมงครับ ใช้สายชาร์จนะครับ หัว USB Type-C นะครับ หูหิ้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยครับ เป็นหูหิ้วที่แบบถนัดมืออย่างนี้เลยนะครับผม พกพาไปไหนได้สะดวกนะครับ ขนาดของตัวลำโพงนะครับ ต้องบอกเลยว่าความสูงอยู่ที่ 40 เซนครึ่งนะครับ ความกว้างด้านหน้านะครับ จะอยู่ที่ 19.5 แล้วก็ความกว้างด้านนี้นะครับ จะอยู่ที่ 17.8 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเสียงลำโพงรุ่นนี้กันนะครับ เราลืมสนิทเลยครับ ตัวลำโพงตัวนี้เราแถมไมโครโฟนไร้สายแบบนี้ให้ พร้อมตัวรีโมทคอนโทรลอีก 1 อันนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบในเรื่องของตัวเสียงลำโพงรุ่น BOM93 กันก่อนเลยนะครับ ตัว volume เสียงนะครับ จากหลอด LED นะครับ ตัวแสงไฟสะท้อนนะครับ สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่เลเวลที่ 30 อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราปรับให้ดูเห็นไหมครับเลเวลที่ 30 เลยนะครับ เราสามารถลดเสียงลงมาได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นตัว volume ที่สามารถปรับเสียงได้ค่อนข้างง่าย เร่งสุดเสียงไม่แตกนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่อย่างที่เคยบอกลำโพงหลาย ๆ รุ่นนะครับ การเร่งสุดไม่ใช่เรื่องดีนะครับ ที่เราเปิดระยะเวลายาวๆ แล้วเปิดแค่ช่วงระยะเวลาสั้น ๆ ก็พอนะครับ หลอด RGB ตัวนี้แสงสีสวยมากๆครับ เป็นแสงสีที่มาแบบเต็มแผงแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองปรับ LED กันนะครับ อันนี้เวอร์ชันที่ 1 นะครับ เวอร์ชันที่ 2 ครับ 3 4 5 5 ปิดนะครับ แล้วมา 6 เปิดมาที่ตัวเดิมนะครับ ตัวที่ 1 นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบในเรื่องของตัวไมโครโฟนตัวนี้กันนะครับ เป็นไมโครโฟนไร้สาย และสามารถมีรูเสียบเพิ่มได้เพิ่มไมโครโฟนอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล test 1 2 3 ตัวนี้สามารถปรับ Echo ได้นะครับ ได้อยู่ทั้งหมด 3 ระดับ เดี๋ยวเราปรับ Echo ไประดับที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 ตัวนี้เป็น Echo ระดับที่ 1 ที่เราในการปรับของตัวไมโครโฟนนะครับ เดี๋ยวเราลองเล่นตัว Echo ตัวที่ 2 กันนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 ตัว Echo ตัวที่ 2 นะครับ ก็จะเสียงจะสะท้อนกังวานขึ้นมากว่าตัวที่ 1 อีก 1 step นะครับ แล้วเรามาตัวที่ 3 กันต่อเลยนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 ฮัลโหล test ตัวนี้ตัวที่ 3 ครับ ตัว Echo ก็จะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Echo ตัวที่ 1 ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่ 4 นะครับ ฮัลโหล test ตัวนี้เหมาะมากเลยครับ ที่ใครที่จะไปใช้ในการออกร้องเพลงแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ หรือจะไปใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนลำโพงรุ่นBOM93เหมาะมากๆเลยนะครับอ่ะปรับ Echo ตัวถัดไป ตัวนี้คือตัวปิดของตัว Echo ไมโครโฟนตัวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเปลี่ยนแนวเพลงในการ test กันอีกทีหนึ่งนะครับ
เราลองเสียงแบบนี้กันนะครับ ฟังเสียงลำโพงที่เป็นตัวเบสแน่น ๆ กันนี้เลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ต้องบอกเลยครับว่าตัวเบสที่เราดังขึ้นมาอย่างที่เราได้ยินอยู่เนี่ย ไม่น่ารำคาญครับ เป็นเบสแบบฟังเพราะๆใบหูเลยนะครับ ดูด้านบนนะครับ ตัวปุ่มด้านบนถามว่ามีอะไรบ้าง เราให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราโฟกัสให้ตรงนี้โอเคไหมครับ ตัวสวิตช์ปิดเปิดนะครับ จะอยู่ทางด้านบนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตัวรูเสียบในการชาร์จนะครับ เป็นตัว Type C นะครับ อีกฝั่งหนึ่งแนะนำให้ใช้เป็นตัว USB นะครับ เสียบผ่านตัวอะแดปเตอร์ รองรับการเชื่อมต่อแบบ TF card นะครับ ตัว AUX แล้วก็ตัวขอโทษครับ USB แล้ว AUX นะครับ ช่องเสียบไมค์นะครับ สามารถเสียบไมค์ได้เพิ่มนะครับ ใช้ตัวไมค์ขนาด 6.35 มิลนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโหมดนะครับ สามารถการปรับในเรื่องของตัววิทยุ FM ได้ แล้วก็สามารถกดเชื่อมต่อตัวระบบ TWS ในจุดด้านนี้ได้ครับ สามารถกด Reverse นะครับ กด Pause นะครับ กด Forward ไปด้านหน้าได้ Record ในเรื่องของการอัดเสียงไมโครโฟนได้นะครับ สามารถปรับเรื่องตัว Echo EQ นะครับ หลอด LED อยู่ด้านนี้ ปรับเสียงไมโครโฟนจะอยู่ที่ Volume ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นการปรับเสียงของตัวเพลงนะครับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจลำโพงรุ่น BOM93 จาก D-Power นะครับ สามารถกดสั่งซื้อกับทางร้าน 9X Smart Electric ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะวางตะกร้าไว้ให้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ